สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ เจ้ามังกรแดงนะครับ พ่อพันธุ์เบอร์หนึ่งมาทักทาย นะครับ สมบูรณ์นะครับ แข็งแรง นะครับ นี่ นะครับบรรยากาศที่ซุ้มนะครับ ตอนเช้า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตให้พี่น้องได้ชมนะครับ <laughs> ยุ่งยากเหลือเกินนะครับ กับช่วงโควิดนะครับ การสอนเด็ก เบอร์หนึ่งนะครับสำหรับผมตอนนี้นะครับ <coughs> มังกรแดง โอเคครับผม